จบลงไปแล้วสำหรับ Ram Hero Run 2024 วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรง งานวิ่งการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของโรงพยาบาลรามคำแหง ณ ลานหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งได้รับเกียรติจากนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยนายวัชระคำเพ็ง ผู้อำนวยการกองบริการอาคารและกิจกรรมกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย คณะผู้บริหารและแพทย์ประจำโรงพยาบาลรามคำแหง พร้อมนักวิ่งกว่า 2,000 คน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานวิ่งการกุศลครั้งนี้ โดยรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จนทำให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย
ค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนักวิ่งทุกๆท่านนะคะแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกๆท่านแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานกับเรานะคะปีนี้ก็เป็นอีกปีที่บรรยากาศดีคึกคักแล้วก็ที่สำคัญอากาศดีมากๆเลยค่ะเพราะเราเริ่มวิ่งกันในหน้าหนาวในรอบนี้ก็ รู้สึกดีใจที่เสียงตอบรับก็ยัง อุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เป็นการวิ่งที่ปลอดภัยเท่าที่ทราบมาก็ยังไม่ได้มีเคสอะไรมีอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรที่หนักหนา ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ อย่างมากค่ะก็สำหรับรายได้ส่วนหนึ่งของการวิ่งในครั้งนี้นะคะเราก็จะมีการมอบให้มูลนิธิขาเทียมใน พระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ Thank you.
ขอบคุณทุกคนครับมาวิ่งวันนี้ครับ แล้วก็ วันนี้เป็น ครั้งที่สอง Ram Hero Run ใช่ไหมครับ แล้วก็ ทุกปีจะพัฒนาทำดีขึ้น แล้วก็มีคนวิ่งมากขึ้นด้วย แล้วก็ ดีสำหรับ โปรโมทสุขภาพสำหรับทุกคนครับ
ค่ะก็ปีนี้เป็นปีที่พิเศษเพราะว่าสิ่งแรกเลยก็คือเราเพิ่มระยะวิ่งจากปีที่แล้วเป็นมีระยะวิ่งสูงสุดแค่10โลปีนี้ก็จะเป็นมีการวิ่ง21โลเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีกิจกรรม Family Run ก็คือวิ่ง3โลคือเป็นการเดินๆวิ่งๆในครอบครัวนะคะ3กิโลเมตรซึ่งเราจะเริ่มสายหน่อยก็เดี๋ยวประมาณ7โมงเช้าก็จะเริ่มแล้วก็หลังจากกิจกรรมการเดินวิ่งแล้วก็ยังมีกิจกรรมในครอบครัวอีกเยอะอะค่ะที่มีเกมเล่นสนุกสนานแล้วก็มีกิจกรรมให้ความรู้ด้านสุขภาพต่างๆโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราค่ะนอกจากการ
พูดเรื่องสุขภาพ
ใช่ค่ะนอกจากการออกกำลังกายแล้วเราก็ยังอยากให้ทุกคนส่งเสริมสุขภาพของทุกๆคนแล้วก็เพราะโรงพยาบาลเราก็เชื่อว่าเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพก่อนดูแลตัวเองให้ดีเป็นการป้องกัน แทนที่จะมารักษากับเราอย่างเดียวอะค่ะ
ก็สามารถติดตามได้ที่ทุกช่องทางของทางโรงพยาบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียเว็บไซต์ หรือในช่วงใกล้ๆจะมีกิจกรรมโรงพยาบาลก็จะสื่อสารไปในสื่อสาธารณะอื่นๆด้วยนะครับ ก็อยากชักชวนทุกคนให้มาออกกำลังกายกับเรานะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพขอบคุณครับ